ลาวและไทยที่สุดของโลกจริงๆ
ก่อนอื่นช่วยเป็นกำลังใจและกดติดตามกันด้วยนะครับ กับเรื่องราวดีๆ และไทยดีๆ ที่มีเป็นร้อยๆตอน กับช่อง THAI LAO together
สบายดี สวัสดีครับ ข่าวเนี้ยถ้าได้รู้แล้วเนี่ยต้องขอชมเชยเลยครับ ว่าลาวและไทยเนี่ยเก่งมากๆ เป็นการจัดอันดับความเสี่ยงนะครับของสหรัฐอเมริกาหรือองค์การ ซี ดี ซี เป็นศูนย์ควบคุมโรคของสหรัฐอเมริกานะครับที่จัดอันดับความเสี่ยงของการเดินทาง การจัดอันดับเนี่ยมันคือความเสี่ยงของประเทศที่มีการติดเชื้อสูง ปานกลาง ต่ำและต่ำมากลาวและไทยอยู่อันดับไหนเนี่ยต้องไปชมกันนะครับ ก่อนอื่นผมคงต้องบอกว่าทั่วโลกเนี่ยตอนนี้ติดกันเยอะมากเลย ทุกวันนี้ถ้าเกิดเรามองออกไปทั่วโลกนะครับ จะเป็นอเมริกาบราซิลหรืออินเดียเนี่ยตอนนี้ติดกันค่อนข้างเยอะนะครับณตอนนี้ณวันนี้เนี่ยถึง ยี่สิบสาม ล้านคนแล้ว และอีกประมาณสัก สองสาม วันข้างหน้ามันคือ ยี่สิบสี่ ล้านคน เพราะทุกวันนี้มันติดวันละ สองแสน กว่าคน สี่วัน หนึ่งล้านคน ต้องไปดูกันก่อนนะครับว่าประเทศไหนกันบ้างเนี่ยที่อันดับ top สิบ ในการติดโรคสูงสุดนะครับ นั่นคืออันดับหนึ่งมันคืออเมริกา ซึ่งตอนนี้ติดไปแล้ว ห้า ล้านกว่าคน ห้าล้านแปดแสนคน อันดับสองคือบราซิล อินเดีย รัสเซียนะครับ แล้วก็แอฟริกา พออันดับที่หกก็คือเปรู เม็กซิโก โคลัมเบีย สเปน และชิลี ประเทศเหล่านี้เนี่ยค่อนข้างจะระบาดสูงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นว่าสถานการณ์ของโควิดเนี่ยยังเป็นสิ่งที่น่ากลัวอยู่แต่บ้านเรานะครับ ไทยลาวหรือหรือเวียดนามกันเองที่ติดระดับ สิบ คนก็ตามเนี่ยก็ยังรู้สึกว่าผ่อนคลายสบายใจ ยังรู้สึกไม่เครียด แต่มันสิ่งที่เครียดก็คือว่าทำไมเราไม่ติดแล้วเนี่ยทำไมถึงยังเดินทางกันไม่ได้ เรามาดูเหตุผลกันนะครับว่าทำไม เพราะว่าไอการจัดอันดับของ ซี ดี ซี เนี่ยถูกจัดอันดับมาเนี่ยมันจะมีสูง ปานกลาง ต่ำ และต่ำมากเรามาดูกันนะครับว่าผู้ที่ถูกจัดอันดับสูงเนี่ยมันคือความเสี่ยงสูงของโรคระบาดนะครับ นั่นคือการที่จะไปเยือนประเทศนั้นเนี่ยจะมีความเสี่ยงสูง มีถึง สองร้อยเจ็ด ประเทศด้วยกัน ค่อนข้างเยอะทีเดียว ค่อนข้างที่จะเกือบทั่วโลกด้วยกัน แต่ประเทศที่มีความเสี่ยงปานกลางเนี่ยไม่มีเลย ประเทศผู้มีความเสี่ยงต่ำมีอยู่ เจ็ด ประเทศ และมีความเสี่ยงต่ำมากเนี่ยมีอยู่ สิบสาม ประเทศ หมายความว่าประเทศที่มีความเสี่ยงสูงเนี่ยสองร้อยเจ็ด ประเทศ โรคอันนี้ไม่ใช่ว่าจะติดแล้ว แล้วติดปานกลางไม่น่ากลัวมาก มันไม่ใช่ครับ เวลามันระบาดแล้วเนี่ยมันระบาดทันทีทันใดแล้วมันสูงขึ้นมาเลย นั่นหมายความว่า สองร้อยเจ็ด ประเทศเนี่ยมีความเสี่ยงสูง ระบาดกันเยอะ สังเกตได้จากเกาหลี ทุกวันเนี่ยระบาดค่อนข้างทวีคูณ ณ วันนี้ได้ประกาศออกมาแล้วด้วยว่าไม่สามารถจะออกนอกบ้านได้ ออกนอกบ้านได้เท่าที่จำเป็นเท่านั้น แล้วก็ออกไปแค่ซื้อของ แล้วตอนนี้ก็คืออยู่แต่ในบ้านแล้วควบคุม ไม่สามารถที่จะเข้าร้านเน็ต โรงเรียนปิด หลายๆอย่างเนี่ยถูกปิดลงปิดลง เกาหลีเนี่ยเปิดและปิดเปิดและปิดสามรอบแล้วครับ อินเดียสูงเป็นทวีคูณ เรามาดูกันนะครับว่าไทยและลาวเนี่ยอยู่อันดับไหนบ้าง เมื่อกี้อย่างที่บอกไปแล้วก็คือความเสี่ยงสูงเนี่ยมีถึง สองร้อยเจ็ด ประเทศด้วยกัน ความเสี่ยงปานกลางไม่มีเลย ความเสี่ยงต่ำมีอยู่ สิบสาม ประเทศ และไทยอยู่หนึ่งในนั้น เพราะไทยเนี่ยมีการจัดการได้ดี มีผู้ติดเชื้อสูงก็จริง แต่เป็นการผู้ติดเชื้อเนี่ยมาจากต่างประเทศ คือการรับคนไทยกลับเข้ามาในประเทศ แล้วเราควบคุมดูแล แล้วไม่ให้เชื้อนั้นเนี่ยระบาดไปสู่ในบ้านเมืองเราได้ อันดับที่เยี่ยมไปกว่านั้นอีกก็คือประเทศลาวครับ สปป.ลาวเนี่ยมีผู้ติดเชื้ออยู่เพียงแค่ ยี่สิบ คนนะครับ และณปัจจุบันเนี่ยก็ยังไม่มีผู้ติดเชื้อที่อยู่ในประเทศ ลาวเนี่ยถูกจัดอันดับให้อยู่ในกลุ่มที่ต่ำมาก ก็ต้องขอชมเชยครับว่าสปป.ลาวและไทยเนี่ยจัดการได้ดี ยังอยู่ในกลุ่มประเทศที่มีความเสี่ยงต่ำและก็ต่ำมาก ก็ต้องขอชมเชย แล้วก็หวังว่าสองประเทศนี้ได้เกิดการพูดจากัน แล้วก็เกิดการไปมาหาสู่กัน แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าให้ไทยและลาวนะเกิดการเจรจากัน เกิดการคุยกันกับสองประเทศนี้ ขณะเดียวกันก็คืออาจจะเกิดการผ่อนผันในเฟสต่อไป เฟสต่อไปของกลุ่มไทยลาวนะครับ ที่สามารถที่จะเดินทางไปมาหาสู่กันได้ในวงจำกัดหรือในวง Travel Bubble หรือในวงแคบๆ หรือจะเป็นยังไงก็แล้วแต่เนี่ยก็ขอภาวนานะครับ อยากจะให้เกิดการพูดคุยกันและเจรจากันใน อนาคตอันใกล้นี้ก็เพราะว่าเราอย่างทราบดีว่าในคนในเพจเนี่ยก็จะรู้สึกว่าเมื่อไหร่จะเปิด ฉันจำเป็นที่จะต้องส่งลูกไปเรียน ฉันคิดถึงครอบครัวที่อยู่เมืองไทยหรืออยู่ที่ลาวก็ยังไม่สามารถเดินทางไปได้ คนที่ไม่มีบัตรไม่มีใบ ที่ถูกต้องก็ยังไม่สามารถเดินทางไปได้ ณ ตอนนี้เนี่ยการผ่อนผันเนี่ยก็เพียงแค่ทำให้คนไทยกลับมาที่ไทย หรือเปิดให้คนลาวกลับไปที่ลาว ณ ตอนนี้ ให้ทุกคนเนี่ยกลับไปกันก่อน แต่เราก็หวังนะครับ ความหวังเนี่ยเป็นสิ่งที่มันก็เป็นทำให้เรามีความเชื่อแล้วก็ความหวังว่าสักวันหนึ่งอนาคตอันใกล้นี้เราจะกลับไปเดินทางกันได้ แต่อย่างน้อยก็ขอฝากไว้แล้วกันว่าอย่างน้อยเนี่ยเราก็ยังมีความสุขนะครับ ความสุขคือสองประเทศเราอ่ะยังไม่มีผู้ติดเชื้อในประเทศ เรายังเดินออกไปนอกบ้านได้อย่างสบายใจ เรายังนอนหลับสนิท เรายังสูดหายใจได้อย่างเต็มปอด แค่นี้ผมก็มีความรู้สึกว่าเรายังดีกว่าประเทศอื่นๆนะครับ ที่ เวลาเขาสูดหายใจเขาจะสูดหายใจได้อย่างไม่เต็มปอด แล้วเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพรุ่งนี้เขาจะติดหรือเปล่า คราวหน้าถ้าเรามีบทความอะไรดีๆ เราจะมาแบ่งปันกันนะครับ กับช่อง THAI LAO together ไปไทยมาลาว ไปไหนไปกัน ไทยลาวไปด้วยกัน สบายดี สวัสดีครับ สู้ๆนะครับ อย่างน้อยเราก็มีข่าวดีครับ